มัน ลดแรงม้าลงมา
สเต็ปสเต็ป อะไรวะ สเต็ปสเต็ป
ไล่ข้างครับไล่ข้าง
ไล่ข้าง
สเต็ปไล่ข้างก็คือ
มี
แคมหัวฉีด
อ่า
แล้วก็ ลิ้นเร่ง
เล่นเร่งอ่า
แค่นี้สามอย่าง แล้วก็เนี่ยไล่สเตอร์ ไล่ล้อ
อ่า
ไล่เบาแค่นั้น
ก็ไล่เบาเพราะรถมันก็ดูเบาอยู่แล้วแล้วเป็นสิบสิบสิบเจ็ดด้วย ปะ เป็น Exciter ตัวใหม่ที่มันเป็นร้อยห้าห้านะก็เครื่องเดียวกับ R15 ปะ
ครับ
คล้ายๆกัน
แต่แค่
เครื่องเดียวกันเลยครับความเดียวกันเลยครับ
เครื่องเดียวกันบล็อกเดียวกัน
มีมีเอ
มัน ลดแรงม้าลงมา
รถ
แม่ครับลดแรงม้าลงมาประมาณ
อันนี้อันนี้อันนี้ท่อท่อผ่าเหรอ
ครับครับ
รถไม่เคยผมไม่เคยขับรถล้อสิบเจ็ดนะ โอ้ คลัตช์สูงอะน่ะ เฮ้ยรถมันดูเล็กๆไงไม่รู้ป่ะ เฮ้ยรถมันดูเล็กมากเลย <coughs> โอ้โห เดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวเราไปลองกันนิดๆหน่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวขอเดี๋ยวลองขับนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะบอก feel การขับแล้วกันนะครับผมทุกคน คันนี้ไม่มี เอ บี เอส ต้อง โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยเปิดยังไม่ปล่อยคลัตช์เอ้ยใช้สองนิ้วกำเดียว สองนิ้วกำเดียวอืม โอ้ยแรงเว้ยแรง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  ปกติเออถ้าคนได้ดูในช่องผมนะก็คือ ผมเคยลองขับ Exciter ตัวเก่านะเป็นตัวที่แบบว่าไม่ใช่ VVA ที่มันมีแค่ห้าเกียร์อันนี้ลองมาขับหกเกียร์ดูก็รู้สึกว่า รู้สึกแปลกๆดีเหมือนกันนะมันเหมือนเวฟอะเนี่ยแต่ทรงตัวแบบง่ายมากอะทุกคนเนี่ยเอียงไปเอียงมาโอ้รถเบาอะ <coughs> ผมว่าเหมาะกับพวกแบบ สาย สายส่งส่งอาหารนะส่งของอะผมว่าเหมาะมากเลยแต่คันนี้มัน คลัตช์ ไอ้นี่ไปหน่อยคลัตช์สูงไปหน่อยผมไม่ค่อยชินนะทุกคน VVA มาที่รอบประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน ป่ะ เจ็ดพัน ก็มาละ แต่คันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นล้อสิบเจ็ดนะทุกคนมันอาจจะสะบัดได้เหมือนเวฟ ว้าว ไม่เบรกก็ดีนะไหนลอง engine brake เลย โอ้ยนุ่มนุ่มนุ่ม engine brake ก็นุ่มเดี๋ยวเราไปลองวนนิดนึงนะผมไปลองโรนเฉยๆนะ ที่จริงอ่ะวันนี้ผม ไม่ค่อยสบายแล้วแหละเว้ยมันก็เลยแบบอาจจะมีไอนิดนึงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ เราไปวนเล่นดีกว่านะครับผมเขาให้ลองขับก็จัดไปนะผมก็ต้องขอบคุณพี่มากนะครับถ้าผมพูดไปแล้วไอก็ขออภัยนะมัน มันไม่หายอ่ะ สเต็ปสเต็ป อะไรวะ โอ้ อืมโอ้ โอ้ยอัตราเร่งดีอยู่ เข้าไปข้างในเลยแล้วกันแล้วก็ไปยูเทิร์นเอา โอ้ แรงท้องมาแต่รู้สึกปลายไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เขาบอกว่าเหมือนเครื่องมันเครื่องบล็อกเดียวกันกับ R15 ก็จริงแต่เหมือนเขาจะลดแรงม้าลงมาอันนี้ผมไม่แน่ใจนะไม่ได้ดูไอ้นี่เหมือนกันว่าแต่ตรงไปมันไปไหนวะกูอยากรู้เหมือนกันไปดีกว่าว่าแต่มันคือที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ค่อนข้างที่จะน่ากลัว ไปดีกว่า เดี๋ยวเขาจะมาจับกูหรือเปล่าวะ โอ้ยโอ้ยเลย ขัดก็สูงเหลือเกิน อืม โอ้โอ้ รถขอบสิบเจ็ดด้วยก็น่าจะไวอยู่ โอ้ยไปเว้ย เลี้ยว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ อืม ขอซัด นิดนึง โอ้ย เฮ้ยเกียร์ห้าก็ประมาณเกือบร้อยยี่นะทุกคน โอ้ ยถือว่าโอเคโอเค แรงแรงดีดค่อนข้างดีท้อโอเคมากถ้าขับในเมืองผมว่าสบายเพราะรถมันเล็กด้วย เหมือนตอน ขอซัดนิดนึงแล้วกัน เกือบตัด เกือบตัดอืม อืม อันนี้บิดบิดไม่ละ โอเคก็ประมาณนี้อ่ะเอ้ยแรงแรง feel ได้ feel ได้ feel ได้ <coughs> โอ้ย จะบอกยังไงดีอ่ะมันแบบมันเบามันบางนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดไปทำแรงๆผมว่าเหมือนโซนิกเลยเนาะน่าจะประมาณโซนิกเลยทุกคนแต่จริงอ่ะมันมีไฮไลท์มันมีท่าหมอบในตำนานไว้คันเนี้ยแต่ผมมันไม่กล้าทำเพราะว่าด้วยความที่รถมันแบบ เนี่ยเนี่ยรถมันเบามันเบามากอะคือแบบมันอาจจะสะบัดตอนไหนก็ได้ทุกคนมันอันตรายทุกคนก็เลยกลัวๆนิดนึง โอเคเรากลับไปคืนดีกว่านะผมนะ ก็เอางั้นก็ถือว่าแรงพอสมควรนะทุกคนเออเนี่ยเวลาผมปะเวลาผมตบคลัตช์แล้วผมมาผมอ่ะเพราะว่ามันคลัตช์มันสูงเว้ยแล้วแบบผมชินกับการที่คลัตช์ต่ำมันเลยแบบปล่อยไม่สุดเว้ยมันก็อาจจะทำให้แรงตกแต่ผมว่าคันนี้น่าจะประมาณร้อยห้าร้อยสี่ร้อยห้าได้นะทุกคนถ้าแบบขับดีๆ นะ เครื่อง R15 นะแต่แค่ลดแรงม้ามานิดหน่อย แล้วขับคันนี้เหมือนเด็กแว้นเลยว่ะ คล้ายๆเด็กแว้นนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าล้อ 17 นิ้วอะไรเงี้ยเออก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ สาวๆอาจจะชอบนะผมอ่าถ้าเกิดแบบใครชอบสไตล์นี้ก็ อาจจะทำมาบ่อยๆนะ <laughs> โอเคทุกคนก็คลิปมันก็เอาจริงคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแค่ลองขับ Exciter เฉยๆนะทุกคน โห เหมือนประมาณขับขับเวฟแต่แรงกว่าเวฟเยอะ
ตรงเดียวกัน
ผมว่า
เสียงเปลี่ยนไหมเวลาแกบิดรถอ่ะ
torque เปลี่ยน รอบหมายถึงแบบพอรอบสูงอะ
อ่ามันเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนเลย อืมอ๋อเนี่ยไปดู
คนละเสียงเลย
คัด
ในคลิปได้เลยรอดูเสียงได้เลย
คัดคัดนิ่มแล้วก็ torque มา torque เร็วมากแต่ผมไม่รู้ว่ารถเดิมๆมันเป็นยังไงผมไม่เคยขับเดิม
ช้ากว่านี้
ช้าอืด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 แห้งเลยอืดแห้งเลยอืดมากๆเลยรถเดิมๆ
ๆนะ พี่เคยขับได้เท่าไหร่สุดอะ
คันนี้ครับ
เออ
มันกล้องเดิมมันตัดแค่ร้อยหาเก่าครับได้ซ้ำนั่นล่ะสุดมันละ
แล้วตอนตอนทำคันนี้ล่าสุด
เก่าเลย
อ๋อร้อยห้าเก้าร้อยห้าเก้านะทุกคน
แต่ว่า ไม่อาจจะแข็งกว่า จี พี เอส
ไม่อาจจะแข่งกับ จี พี เอส เนาะ
อยู่ที่เขาทดสเตอร์
อืม
ขับมันใช่ไหมรถเบาไหม
เอา มา ฮะ
เบาไหมแบบคล่องตัวกว่าพี่ไหม
เบา ผมว่าพอๆกันผมมันมันเบาบางครั้งมันเบาจนน่ากลัว
อันเนี้ย
<laughs> มันเบาจนเบาจนเวอร์บางเทีผมก็ขับแรงขับ
เออเบาเบา แต่ถ้าเกิดแบบซิกแซกในเมืองผมว่าสบายอ่ะ
แม่นได้ครับแต่คันนี้สบาย
สบาย
เออสบายเหมือนเรดเดอร์ที่เคยทำคลิปไป
ขับวิ่งช้า โอ้โหโคตรสบาย
ก็นี่ไงรถซื้อแกงก็ต้องแรงได้แน่นอน ไปเดี๋ยวต่อไปไปทำคลิปศูนย์เจ็ดดีกว่า